ช่องพิงลิซ่า Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะเอิม เอิม เออ อูคีอูคี ว้า เมียนบัวสหกหกเก้า ถ้าใครไม่กดติดตามโดนไหม ฮะ ฮะ
ถ้าไปเอาจานให้แม่จะไปที่โอ้โหยาดาราสีฟ้าด้วย
เดี๋ยวเราไปเอาจานให้แม่ก่อน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามามา ไปเอาจานก่อนครับ เข้าไปในครัวก่อน ถึงในครัวแล้ว เอาจานไปก่อน จาน เอาไป เอาไปให้แม่เบลเลย
ตัวจะวิ่งอาบตอนไหนไอ้ตัวมีแต่เหงื่อน่ะนะ
เราไปเอากัน นี่นะ เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป ถึงหาแม่เบลกันเลย จะได้ วอไอไว เออไม่ใช่สิ ได้จะได้ไปไวๆนะคะ นี่ค่ะ แป๊บนึง ไม่ไม่ต้องละถึงละ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตานะลูกเตา
แต่ ไปหาพี่น็อตต่อ ไปหาพี่น็อตต่อนะ หาพี่น็อตต่อไปกัน นี่
อะไร
พี่น็อตเล่นเกมเหรอ เล่นเกม อาร์ โอ วี กันอยู่ ตรงนี้มืด
ลองส่องมาทางหน้าพี่ดิส่องไม่เห็นหรอก ว้ายไม่เห็น ซ่าส่องไปทางอื่นเดี๋ยวพี่จะเล่นเกมแล้วไอ้หน้าตูด
นี่นะ เดี๋ยวพี่น็อตเล่นเกมนะ พี่น็อตรำคาญนะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปก่อน แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อจะได้ รับชมคลิปใหม่ๆ ที่จะเตือนตลอดเวลา บ๊ายบาย